อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะบอก มาถ่ายภาพกีฬาเนี่ยนะครับ ในตอนกลางวันหรือตอนแดดตอนไหนก็แล้วแต่ที่มีแสง คือผมจะบอกว่า ให้เราดูทิศทางแสงนะครับ ทิศทางแสงคือ เราดูว่าแสงเข้าทางไหนมันมีผลกับรูปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแสงคอนทราสต์สีมันมีผลหมดบางทีอาจจะแบบทำไม ตรงนี้สีมันไม่ออกสีมันตุ่น อะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นทิศทางแสงมันมีผลมากอย่าง ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ครึ่งแรกผมอยู่ตรงนู้น คือแสงอาทิตย์มันจะมาจากทางนู้น แสงมาจากทางนู้นใช่ไหมครับ คือเราจะเห็นว่าแบบมันเปิด subject อะไรได้สวยมากมันมาตามแสงคือเราถ่ายรูปตามแสง แต่พอผมมาฝั่งเนี้ยมันคือการเหมือนกับเกือบเกือบย้อนแสงนะครับเพราะว่าแสงมันอยู่ตรงนู้นเท่ากับว่ามันเป็นด้านข้างแสดงว่านักกีฬาถ้าหันหน้ามาทางผมเนี่ย หน้ามันก็จะมืดเลยครับ หน้าจะมืดมากเพราะฉะนั้น มันมีผลมากกับการถ่ายภาพ แต่ก็อีกอ่ะบางทีเราก็ต้องถ่ายเพราะว่าเราอาจจะเก็บนักเตะฝั่งนี้อาจจะเก็บนักเตะฝั่งนู้นทำให้ทิศทางแสงมันก็ ต้องถ่ายไปแบบนั้นแต่ จะบอกแบบนี้ครับเราก็ต้องชดเชยแสงให้เป็นว่าถ้าเราจะอยู่ ฝั่งที่มันย้อนแสงหรือว่าหน้ามันมืดต้องเปิด shadow ไหมต้องชดเชยแสงไหมเพิ่มลด contrast หรือเปล่าก็คือลองสังเกตดูนะครับ แต่ปัจจัยการได้ภาพของการถ่ายกีฬาที่จะให้ใสๆสวยๆ ภาพแบบดูแสง background สวยมากเลยก็ผมว่าทิศทางแสงมันมีผลมากเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายกีฬาอย่าลืมดูทิศทางแสงครับอย่างบางทีจะเห็นว่าบางทีเราไปถ่ายรูป ตามสนามหญ้าเทียมครับ ทิศทางแสงโอเคดีแล้วแต่ว่าข้างหลังอ่ะบางทีมันเป็นสว่างย้อนแสงมันก็ไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นต้องลองดูกัน